เสนอนะครับตู้เลี้ยงปลาอัตโนมัตินะครับ ส่วนประกอบของตู้นี้นะครับ ก็อันแรกเลยนะครับ จะเป็นตู้ control นะครับ ด้านในก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับ มีบอร์ด controller มี real time clock นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นจอ แอล ซี ดี แล้วก็ keypad แบบเป็น touch นะครับ ทีนี้ที่ตู้นะครับจะมี สอง ตู้นะครับ ในตู้เนี่ยจะมีปั๊มนะครับตู้ตู้หนึ่งตู้จะมีปั๊มหนึ่งตัวนะครับ ปั๊มในตู้เลี้ยงปลานะครับทำหน้าที่นะครับดูดน้ำจากตู้เลี้ยงปลาออกนะครับ แล้วก็ปั๊มในตู้พักน้ำด้านหลังนะครับ จะทำการนะครับดูดน้ำจากตู้พักน้ำเนี่ยเติมให้กับตู้เลี้ยงปลานะครับ ถัดมาก็จะเป็น solenoid valve นะครับ ตัด น้ำนะครับ ตัดน้ำจากตู้พักน้ำเนี่ยที่จะเข้าตู้ปลานะครับ เมื่อน้ำเต็มนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับจะเป็นมอเตอร์ แล้วก็ที่ใส่อาหารนะครับ ก็คือจะมีช่องใส่อาหาร แล้วก็ทำการปล่อยอาหารให้ให้ปลาครับตามเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ ตรวจสอบระดับน้ำนะครับ ระดับต่ำระดับสูง สอง ตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นหลอดไฟนะครับที่นะครับเปิดปิดนะครับ โดยใช้แสงนะครับจำลองการทำงานนะครับ อ่านะครับ ก็จะเปิดปิดการทำงานนะครับ การทำงานของตู้นะครับ ตู้นะครับจะมีเซ็นเซอร์นะครับที่ใช้ตรวจสอบค่า พี เอช ของน้ำนะครับ เมื่อค่า พี เอช ของน้ำเนี่ยสูงกว่าหรือต่ำกว่าที่ตั้งไว้ในที่นี้ก็คือจะอยู่ในช่วง หกถึงแปด นะครับ เมื่อสูงกว่า แปด หรือว่าต่ำกว่า หก เนี่ยนะครับ ปั๊มน้ำจะทำการดูดน้ำในตู้เลี้ยงปลาออกนะครับ ให้ถึงระดับ ถึงระดับด้านล่างคือระดับต่ำที่เราตั้งไว้นะครับ เสร็จแล้วจะทำการดูดดูดน้ำที่มีค่า พี เอช เท่ากับ เจ็ด หรือว่าค่า พี เอช ที่อยู่ในในระยะที่ต้องการเนี่ยเข้าไปแทนนะครับ จะทำให้ค่า พี เอช ในตู้ปลาเนี่ยกลับมาเท่าระดับเหมือนเดิมที่เราต้องการ แล้วก็ระดับน้ำเนี่ยก็จะมาอยู่ที่ระดับสูงนะครับ อ่านะครับจะจำลองการทำงานนะครับ ตอนแรกนะครับ ตอนนี้นะครับค่า พี เอช ที่จอนะครับจะอยู่ที่ หกจุดแปด นะครับ ผมจะจำลองนะครับโดยการใช้นะครับ น้ำที่มีค่า พี เอช เท่ากับ สิบ นะครับ อ่านะครับ ค่า พี เอช เท่ากับ สิบ นะครับ สังเกตว่าปั๊มน้ำจะทำการดูดน้ำในตู้เลี้ยงปลาออกนะครับ ซึ่งการดูดจะดูดไปเรื่อยๆ จนถึงระดับน้ำต่ำด้านล่างเพราะว่าระดับน้ำต่ำที่เราต้องการนะครับ ก็จะทำการหยุดแล้วก็ปั๊มน้ำเข้าไปแทนนะครับ อ่ะนะครับ ก็ปั๊มน้ำที่ตู้พักน้ำก็จะปั๊มเข้าไปโซเลนอยด์ก็จะเปิดนะครับ อ่าก็จบกระบวนการทำงานในการเปลี่ยนน้ำตู้ปลานะครับ
เรื่องการ setup เมนู
ต่อไปนะครับก็จะเป็นการตั้งค่าเครื่องนะครับ ก็นะครับกดปุ่มฟังก์ชันนะครับ เมนูแรกก็คือ Set Food ก็คือการ การเข้าไปตั้งค่านะครับการหน่วงเวลาของเครื่องมอเตอร์ที่เครื่องให้อาหารปลานะครับ ก็คือจะมีเลขหนึ่งถึงเก้านะครับเลขเลขยิ่งมากก็คือการหน่วงเวลาก็จะยิ่งนานขึ้นนะครับอ่าผมขอตั้งไว้ที่เลขสองนะครับ เสร็จแล้วหรือว่าถ้าตั้งมันเปลี่ยนได้ครับสามนะครับ เปลี่ยนได้เราต้องการตั้งอ่าผมขอตั้งไว้ที่เลขสองนะครับ เสร็จแล้วกด enter นะครับ ทีนี้ ฟังก์ชันต่อไปนะครับอ่าผมออกก่อนกดปุ่มฟังก์ชันนะครับ แล้วก็กดปุ่มไปทางขวานะครับ set section ก็คือนะครับเข้าไปนะครับศูนย์หนึ่งก็คือ section ศูนย์หนึ่งเนี่ยก็คือตั้งเวลาที่จะให้มอเตอร์เนี่ยหรือว่าเครื่องเครื่องให้อาหารปลาเนี่ยทำงานนะครับ อ่านะครับผมจะตั้งไว้ที่ นะครับ อ่านะครับเวลาสิบห้าเอ่อ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับ เสร็จแล้วกด enter นะครับอ่าเดี๋ยวรอดูสักครู่นะครับ
เทอาหารปล่อยออกมา
ก็ นะครับก็นี่คือการทำงานของเครื่องนะครับ โดยก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ